ยิงแล้วตีน ช่วยหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยลานโล่งแม็กลานโล่ง sniper ว่ะ
เยอะเลยมันมากันเยอะเลย
เอาดีไปลานโล่งเลย
อะไร
อิมบอร์ดเลยแหละจ้ะ
ดีฟดีฟด่วนดีฟด่วน
ชื่อ
โอ้โห
เอ ที ที เค ใช่ป่ะ
เอ ที ที เค ที่เราเล่นอยู่อันนั้นไง
เอาก่อนใช่ป่ะที่แม่งปั๊บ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 
ไม่ต้องเอาก่อน
แต่เอลออกเลยแต่เอลออกออกไปเลยแต่เอล
เมื่อวานเลย
เดี๋ยวดีฟให้
พอพออย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเจองี้ก็ไม่ไหว
นี่แคนคนไทยนะรู้สึกว่า
รู้สึกว่า
เอลอย่ามาบังดิผมจะตาย
เก็บเก็บเอาของไปแล้วดิสเนี่ยดิสเลยนะ
เออบายบายอยู่ป่ะบาย
โอโย
ผมจะสู้จนนาทีสุดท้าย
ผมจะเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยอินบอร์ดปุ๊บกูกดออกเลย
เอายาไปด้วยเหรอ
โอ้อิมบอร์ดอยู่ต้นหน้า
ออกแล้วพี่
ไอ้เหี้ยสไนปุ๊บกูตายเลย
ไอ้เหี้ยกูออกทันเว้ย
กูออกเลยดีกว่าเฮียไม่อยู่แล้ว
ยิมบอทไม่ได้แดกที่หรอกจริง
ๆตอบแล้วอยู่ไกลๆเอาสไนยิงแม่ง ได้
โอ้โห ต้องไกลจริงๆนะไกลแบบระยะปืนไม่ถึงอะ
แบบตอนมาวิ่งเนี่ยเราก็โผล่ไปยิงเรื่อยๆโผล่ยิงเรื่อยๆได้ เอ้ย ที ที เค เนี่ยตัวมันอยู่แล้วตัวโปอยู่แล้วแค่นั้นอย่าพูด
อย่าพูดเรื่องมันเจ้า
มีแคนคนไทยไหมเนี่ย
ที่เลยพี่
ฮะ
วิ่งไปดิ้นเลยกูที่
เราบอกกัน เซฟได้บอก
ผมเอาหัวจุ่มต้นไม้
ยังไงเนี่ยแบนยกแคนเดินกับโปนะยังไงวะ
เอ้ยมันแบนยกแคนนะครับอย่างนี้ เล่นกับโปจงใจเล่นกับโปโดนยกแคน